นี่คือเด็กเนิร์ดที่ถูกมองว่าแปลก เพียงเพราะว่าเขาฉลาดเกินไป แต่วันนี้เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่สุดของโลกคริปโต ผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum Blockchain ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเป็นรองเพียงแค่บิตคอยน์เราจะพาไปทำความรู้จักกับ VitalikButerin หนุ่มเนิร์ดผู้ที่หลงใหลใน Blockchain และเป็นคนกลุ่มแรก ๆ ที่มองว่าเทคโนโลยีนี้แหละที่จะมาเปลี่ยนโลก แต่ก่อนที่จะไปดูจุดเริ่มต้นของ Ethereum นะคะ ต้องบอกก่อนว่าวิทลิกเขาคือเด็กอัจฉริยะดีๆ คนหนึ่งเลย ที่ต้องย้ายถิ่นฐานจากรัสเซียมาอยู่ที่แคนาดา เพื่อที่ครอบครัวจะมาตั้งต้นเริ่มชีวิตใหม่ ในช่วงวัยเรียนวิทลิกเขาคือหัวกะทิของโรงเรียน โดดเด่นทางด้านคณิตศาสตร์ เขียนโปรแกรมแล้วก็เศรษฐศาสตร์ตั้งแต่ประถม คิดคำนวณได้เร็วกว่าเด็กรุ่นเดียวกันถึง สาม เท่า แต่เพราะเก่งเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เลยทำให้ถูกมองว่าเป็นคนนอกของสังคม ถูกมองว่าแปลกแค่เพราะว่าเก่งกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่มีใครไปทำอะไรเขาได้ค่ะ เพราะวิทลิกเขารู้ตัวเองดีว่าเขาเป็นคนรักเรียนเป็นคนใฝ่รู้ เลยตั้งเป้าหมายไว้ยกให้การเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และก็ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเส้นทางการเรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดของเขาก็เริ่มขึ้น และที่สำคัญเขาให้ความสนใจกับเรื่อง Blockchain เป็นพิเศษ เริ่มแรกมันมาจากความเบื่อในระบบต่างๆ ที่มันต้องสั่งมาจากศูนย์กลาง และสนใจในเรื่อง decentralization และอยากจะสร้างระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ เลยมาศึกษาเรื่องนี้จนกลายเป็นความชื่นชอบ และเริ่มหาทางสร้างรายได้จากบิตคอยน์ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด วิทลิกเขาก็หันมารับจ้างเขียนบทความค่ะ โดยรับค่าตอบแทนเป็นบทความละ ห้า บิตคอยน์เก็บสะสมทั้งเงินทั้งความรู้มาเรื่อยๆ จนได้มาตั้ง Bitcoin Magazine สำหรับเผยแพร่เนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้โดยเฉพาะ พร้อมๆ กับเดินทางไปรอบโลกเพื่อศึกษาเรื่อง Blockchain จนในที่สุดปี สองพันสิบสาม ก็คลอด white paper ออกมา แล้วก็เริ่มฟอร์มทีมตั้ง Ethereum ขึ้น เพื่อที่จะให้เป็นแพลตฟอร์มกลางของโลกการเงินและเทคโนโลยีแห่งอนาคต มีสกุลเงินในระบบนิเวศนี้เป็น Ether ที่ทุกคนรู้จักกันดี แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่ให้ Developer เข้าไปสร้างสรรค์ผลงานกันได้แบบเปิดกว้าง และปัจจุบันนะคะ วิทลิกเราก็เรียกเขาได้ว่าเป็นมหาเศรษฐี on-chain เพราะทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเขาถูกเก็บอยู่ในคริปโต wallet และเราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ด้วยนะคะ และตอนนี้เขาก็มีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่ำรวยมาจากโลกคริปโตค่ะ